สวัสดีครับอยู่กับเราครับในเกม Cactus เอ็ม ซี Coin นะครับที่ผมแบบคือถ้าเกิด ใครได้ดูช่องผมตอนแรกๆอ้าวเฮ้ยไปหยุดพอทิ้งทำไมล่ะ เฮ้ย หุยออกคาโนครับโจ๊กอะไรล่ะ ไม่ใช่คาโนครับโจ๊ก ถ้าเกิดได้คนได้ดูช่องผมตอนแรกจะ ในคลิป Rocket Game นะครับ ที่อะไรวะเขียนอะไรคิดถึงจรวดเลยสักอย่างนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ดูนะครับผมก็ผมก็จะพูดถึงว่าผมไป search หา Cactus เอ็ม ซี Coin แล้วไปเจอ Rocket Game ใช่ไหมตอนนี้มันมี Cactus เอ็ม ซี Coin ออกมาแล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นของจริงๆนะเห็นไหมว่ามันมีปุ่มข้างล่างให้กดนะครับ อันนี้ก็อยากลองเล่นดูครับถ้าเกิดเล่นได้จริงๆนี่ผมกะจะเปิดโปรเจกต์ยาวนะครับ แต่ก็เล่นไม่ได้นี่ ไม่ใช่ดิถ้าเล่นได้ผมมันจะไม่เปิดโปรเจกต์โปรเจกต์ยาวนะครับมันไม่ค่อยอยากจะเปิดโปรเจกต์ เกมนี้เท่าไหร่นะครับ ถึงมันจะน่าหนุกก็เถอะนะครับ มันก็น่าหนุกอยู่ เนี่ยนะครับเกมนี้มันเก่าเก่าเก่ากึกเลย ถ้าเปิดอย่าไปเปิดในคอมมากกว่านะครับ โอเค save new slot ตั้งชื่อว่าอะไรตั้งชื่อว่า โอ้ย ชื่อไม่ขึ้น เฮ้ย อ่ะตั้งชื่อว่า Textus อ่ะตั้งชื่อ Textus แค่แค่อ่านแค่ Cactus นะครับมันจะแปลว่า แปลว่าอะไรวะ อู้เต่าเต่า แค่ Cactus เนี่ยมันแค่ Cactus มันจะแปลว่า Cactus แค Cactus เนี่ยมันจะแปลว่าที่มันเกมนี้มันชื่อ Cactus เอ็ม ซี Coin ใช่ไหม Cactus เนี่ยมันจะแปลว่ากระบองเพชรนะครับอันนี้เลยเนี่ย เอ็ม ซี Coin มีอะไรเหรอเห็นลูกบอลนี้ไหมเอาตังไปเลยข้าคือเจ้าสี่มือ แค่นายเอาตังนี้ไปแล้วหาของนี้ฮะเอาตังไป และหาของนี้มาให้เจ้าข้า แล้วหลังจากนั้น และหลังจากนั้นใครวะ แล้วเขาก็ได้วิ่งจากบ้านไปแล้วก็พบกับ เดินไปกระโจนไป ไปในดินแดนโลกลาง และเอาโอ้มีใครอยู่ข้างหลังวะ แล้วเอาไฟส่องเขาก็พบกับ เป็นผลไม้อยู่ วิวาทเดอะเคิร์สมีคำสาป แล้วเขาก็หยิบขึ้นมา จากนั้น เขาก็ในเวลาต่อมาในตอนคืน เวลา กลางคืนอยู่ดีเขารู้สึกตัวเขียวขึ้นมา ไม่ออกรู้สึกตัวเขียว ตัวเขาเป็นสีเขียวและจากนั้นเขากลายเป็น แคคตัสเอ็มซีคอย จากนั้นเลยต่อ ดูเขารู้สึกดีมากรู้สึกเท่แล้วเขาก็ไปพบกับกองไฟแล้วมันบอกว่า Read code continue Popular is my name มันชื่อโปโปคา เฮ้ย And to West Coast Tony Emerald อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่านไม่ออกครับ โอเค ปล่อยไปแล้วกัน รู้แค่ว่าเกมนี้ให้สู้ก็พอแล้วนะครับ เฮ้ยบอสบอส M M ไอ เอ็ม ซี คอยกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ เขาขาย เขาขายไอ้นั่นของฉันผลไม้ของฉัน ไปจับแคคตัส เอ็ม ซี คอยให้ฉัน โอเค เริ่มแล้ว area หนึ่ง Cactus Canyon โอเค โอเค เดินซ้ายขวานะครับ กด A เพื่อที่จะกระโดด กด S ที่ช่วยจะต่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ไอ้นี่ก็ให้เราเก็บครบสิบอันนะครับ โอ้ย มันแหลกนะครับ เกมนี้นะครับ ที่ไม่ค่อยอยากอัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็กระโดด กระโดดก็ ก็ได้อยู่นะครับ เฮ้ย กระโดด กระโดดดิ เนี่ย มัน มันกระโดดไม่ค่อยได้นะครับ เกมนี้ แล้วก็ภาพนี่หลุดเป็นเฟรมเลยครับ ถือว่าเป็นเกมนะเห็นไหมภาพนะ มัน มันเด้งออกเป็นเฟรมเลยนะครับ เออ โอ้ย มันเล่นยากนะครับ เกมนี้ โอ้โห คือปุ่มมันกดไม่ค่อยโดนยาก แล้วก็ภาพมันหลุดออกเป็นเฟรมนะครับ เฮ้ย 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 โอ้ย เรากดค้างได้นะครับ กดค้างมันจะกระโดดสูงขึ้นนะครับ นี่ครับ มันจะกระโดดสูงขึ้นนะครับ โอเค เดินไปต่อ อันนี้กด อันนี้ถ้ากดลงพร้อม A มันจะกลายเป็น ลงพร้อมกับ A มันจะลงไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ A กดลง กดลงดิ แล้วก็ A เนี่ย มัน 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 มันชอบแบบ A ลงบวก A เออ อันนี้ขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ จะไปเก็บ จะไปเก็บใบประกาศจับ โอ้เป็นเกมที่เล่นยากมากนะครับ แนะนำอย่าเล่นเลยครับ เกมนี้ เออ อย่าเล่นเลยดีกว่า ต้องกดพร้อมกันด้วยนะ ต้องกดพร้อมกันเงี้ย โอ้โห แนะนำให้ไปเล่นในคอมดีกว่านะครับ โอ้โห ดิปปิ้ง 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 โอเค ลงไม่ได้อีก อือ โอเค ลงได้สักทีก็จะลงได้นะครับ อันนี้คือ นี่มันสอนกด S เพื่อจะ attack นะครับ ปุ๊บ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  ถ้ากด S กด S กดตีมันเนี่ย ตอนที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ย ตอนที่มันแบบตัวตีมันไปเรื่อยๆอ่ะ มันมันก็จะ drop ตังมานะครับ โอเค โอเค ถ้าทางนี้เปิดปุ๊บ เรามาดูตรงนี้ มันก็จะเปิดด้วยนะครับ โอ้ย ดิปปิ้ง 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 ตะกแตน ตะกแตน ซึ่งทางนี้ อ่ะ ใคร เพลงไม้ ใช่ไหม มันทักอะไรมา นบอยู่ไหมอ้าวชิบหายแล้ว มันทักอะไรมาวะ แป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปตอบ เช็ดโอ้ย อือหือ รู้สึกว่าอยากเล่นเกมนี้แล้ว โอเค งั้นก็ขอบายนะเกมที่ยากกว่า Dark Souls สี่หรือเปล่าเนี่ยอือหือ <laughs> มันจะยากขนาดนี้นะ โอ้ย แหลกบลม ก็โอเคครับก็ขอบายแค่นี้ครับมันยังไม่สอนโจมตีเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็แนะนำให้ไปหาเล่นในคอมดีกว่านะครับในนี้มัน ทั้งภาพแตกมันเฟรมแล้วก็ปุ่มกดยากนะครับก็ ก็เดี๋ยว ก็บายนะครับแล้วไว้เจอกันคราวหน้านะครับ คือไม่ค่อยอยากเล่นโชว์อะไรมันแหลกนะครับ ก่อกวนนะครับโอเคบายไปเล่นในคอมดีกว่า search Cactus McCoy วีรบุรุษกระบองเพชร